<laughs> เอาละครับ กลับมาอยู่กันใน Crab Game นะฮะ เกมที่ฝึกความใจเย็น ฝึกสมาธินะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะเกมนี้ เกมกระตุกด้วยแฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ถ้าพื้นเราไม่ถล่มเราไม่เดินไปไหน เราอยู่กับที่ ดูซ้ายดูขวาให้ดี ตรงนี้ไปแล้วหนึ่ง อือฮึ อือฮึ ไม่ขยับไม่ต้องเปลี่ยน แต่พื้นเราไม่ร่วงไม่ต้องเปลี่ยน อยู่กับที่ไป โอ้คนหายไปเยอะเลย เหลืออีกหนึ่งนาที <laughs> เดี๋ยวสิ เออเฮ้ยเฮ้ยขวามือมาแล้ว อย่านะ อย่านะ แกก็อยู่ของแกไปเพื่อน ห้าสิบกว่าวิ ทำไมมันนานจัง เหลืออยู่ห้าคน <laughs> เออ เออ โอเค พื้นถล่มเยอะมาก แต่ยังมาไม่ถึงเรา เออ แต่ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีที่กระโดด ไม่มีที่กระโดด <laughs> สามวิ อารมณ์ไม่ดีเพื่อน อย่ามองหน้าอย่างนั้น เฮ้ย ดวงวันนี้ สองนาที เมื่อกี้เวลานานนาน เราต้องคำนวณการกระโดดให้ดี ว่ามีที่ไปอีกหรือเปล่า เอา อือฮึ อือฮึ โอเค โอเค ทำไมพื้นมันร่วงเร็วจัง เฮ้ย พื้นมันร่วงเร็วมากเลย อือฮึ มันมีบอกให้รู้ไหมเนี่ย โอ้โห ไปอย่างเร็ว ไปอย่างเร็ว อืม ไปด้านหน้าหรือด้านหลังดี โอ้โห ถ้าต้องกระโดด ตึ๊บ เกือบ เกือบไป <laughs> ขวามือไปได้ เออ ไปขวามือก่อนดีกว่า โอ้โอ้ แค่จะไปยืนที่มันมีที่ยืนเยอะๆ จะได้ปลอดภัย กระโดดไปปุ๊บร่วงปั๊บ ด่านวิ่งแข่งฮะ วิ่งไปให้ถึงข้างบน รับทั้งหมดสิบแปดคน เออ โอ้ยเพื่อนแหลกจังเลย เออ โอ้ มันเด้งกลับ <laughs> โอ้ โอ้ มันเด้งได้ วัด แล้วทำไมมีคนกระโดดอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ กระโดดข้ามไปเลยอะ โอ้โห กระโดดยังไง โอ้โห โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เออ เอา อ่ะนี่ผมอยู่บนสวรรค์แล้วเหรอเนี่ย มันเป็นที่ปิงหรือเปล่าเมื่อกี้ มันดีดผมเหมือนครั้งที่แล้วเลยอ่ะ ดีดออกนอกแมป ตอนแรกดีดไปฝั่งนู้นก่อนนึกว่าจะผ่านแล้ว <laughs> สักพักบินได้ ทีไม่ดีก็โชคร้ายไป เปลี่ยนสีเป็นของเรานะฮะ ความร่วมมือเป็นศูนย์เกมนี้ ผมสีอะไร สีแดง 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 พื้นต้องมีแต่สีแดง สีแดงเท่านั้น สีแดงเท่านั้น เออ เออ สีแดง สีแดง โอ้โห ใกล้เคียงกันมาก ทุกคน ทุกคนใกล้เคียงกันมาก โอ้โหอีกแล้ว เฮ้ย ผมว่า มันมีอะไรบางอย่างผิดไปหรือเปล่าเนี่ย มันโดนดีดแรงมากเลยเมื่อกี้ อ่าฮะ โอ้โห แล้วอยู่กันเยอะด้วยนะ ยี่สิบแปดคน เออ นาย <laughs> อย่านะ หยุดเลย เรา โอ้ เพื่อนอย่าแย่งดิเฮ้ย อย่าแย่งที่ยืนดิ นี่เป็นที่ยืนของเรา ไปนู่น ไปนู่น ไปที่อื่น ปัก โอ้ ไปตรงนู้น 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 โอ้ โอ้โห เราสามารถอยู่รอดได้ด้วยกันไม่สู้กัน ไม่นะเพื่อน ไม่ไม่ไม่ ไม่ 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 โอ้ อย่ามายุ่งดิเฮ้ย โอ้ ไปที่อื่น โอ้โห แอบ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  โอเคสี่สิบวิสี่สิบวิ ข้างบน โอ้ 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 หลบหลบอย่างเดียวหลบอย่างเดียว หลบหลบ หลบ โอ้โหโอ้โห วัด โอ้ผมลอยอย่างนี้เลยเมื่อกี้ มันมีคนมีพลังเหนือเมฆอะ ตีแรงมากไม่รู้ใครฮะ โอเคระเบิดระเบิดระเบิด เราต้องหลบระเบิดอย่าให้ระเบิดมาที่เรา อยู่สูงๆเข้าไว้ อ่ะฮะ อยู่สูงๆเข้าไว้ ไปดูสิ เพื่อนมีกิจกรรมอะไรอยู่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาตรงอุ๊ เนี่ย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  อ้าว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  ไปเลยไปเลย ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวด้วยแล้ว เออโอเค อ่ะฮะสิบกว่าวิอย่ามาตรงนี้นะอย่ามาตรงนี้นะ ยังมีอีกไหม ไม่มีแล้วหมดแล้ว โอ้รอด ซ่อนแอบบนรถไฟเนี่ยนะ เอาแล้วแอบตรงไหนล่ะ แอบตรงไหนล่ะ เออ เอาผมมีมีด มีคนกระโดดลง เดี๋ยว ตรงนู้น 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 ตรงนู้นนู้นสวัสดีเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าวิ่งสิ เพื่อน เพื่อนอย่าวิ่งสิ เพื่อนจะไปไหนล่ะ อ่ะฮะ เพื่อนจะไปไหน เพื่อนจะไปไหน ตรงนี้ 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 กระโดดหนีอีก เออ โอ้โห อ่ะ โอเค โอเค โอ้ย ตรงนี้กะยาก อืม อืม โอเค โอ้ เออ โอ้ย เกือบตก ไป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  เออ ทางมันดูยากซะเหลือเกิน ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ อ่าฮะ อ้อมได้ไหม มันอ้อมได้นี่ตรงนี้ แต่ว่าไปปกติดีกว่า ไปปกตินี่แหละ โอ้โห เอ้ย เออ โอเค เออ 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 เฮ้ย ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ ขึ้น ขึ้นไปสิ รออะไรกันอยู่ เฮ้ย ทำไมไม่เดินไป เดินไป โอ้โห หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง เอาใหม่ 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 ความตั้งใจอยู่ที่ไหน ความตั้งใจอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ มันไม่มี อยู่ในเกมนี้ มันไม่มีทั้งนั้น มันไม่มีอะไรทั้งนั้น มันไม่มีทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้น อ้าว เอ้ย เรามีไหม ดูพื้นที่ก่อน วิ่งไปไหนดี เราไม่มีข้างหลังมี เอามานี่ แอบไปนี่ แอบนี่ โอ๊ะ เห็นเหรอ เห็นเหรอ มานี่ เออ นี่ โอ้ ยังอยู่ไหมยังอยู่ยังอยู่อยู่ที่เรายังอยู่ โอ้ ขึ้นไปบน ขึ้นไปบนก่อน ขึ้นไปบนก่อน เรื่องหมวกค่อยว่ากัน โอ้ เฮ้ย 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 เกือบ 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 ตรงนี้ ตรงนี้มีคนหนึ่ง ตรงนี้มีคนหนึ่ง ขอ ขอหมวก ขอหมวก เอามานี่ โอ๊ย เอาขึ้นไปแล้วจริง เอา อืม เอาไง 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 ตีโดนได้ไง อืม โอ้ขาหัก เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว พื้น พื้นมาแล้ว พื้นมาแล้ว ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เออ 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 มีคนจมน้ำ มีคนจมน้ำ โอเคเพื่อน เราดีกันนะ เราดีกันนะ โอเคนะ อย่าแม้แต่จะคิด เออ โอเค แต่ตีทำไมล่ะเนี่ย ตีทำไม โอเค ชิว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  เอ๊ King of Hill โอ้โห แย่งพื้นที่ข้างบน วุ่นวายมากด่านนี้ มองหน้าอีกแล้ว อุ้ยเพื่อนเดินเร็วมากเออขึ้นไปสิ ขึ้นไป โอ๊ยใครตี ออกไป โอ้ โอ้ อืม อืม ออกไป โอ้ ทำไมมันไม่ตรงกรอบเนี่ย ออกไปดิเฮ้ย เอออ่าด้านนี้น่าจะไม่ถึง ต้องมาตรงนี้ก่อน เออ อ่ะโอ๊ยโอ้โห โอ๊ยไปตรงอื่นดีกว่า มันกระโดดไม่ถึงเนี่ย กระโดดยังไงให้มันถึง อ๋อ กระโดดย่อเหรอ อ๋อ นี่ไง ต้องย่อเข่าด้วย โอ้โห สวัสดีเพื่อน โอ้โห เออ เนิร์ฟไม้หน่อยได้ไหม ตีแรงแรง อืมโอ้โห ย่อแล้วนะ ทำไมไม่ถึงอะเนี่ย เรียบร้อย อือ อืออือ หยุดแล้วนะ หยุดแล้วนะ ไม่ได้ขยับเลยเนี่ย ไม่ได้ขยับเลย เออหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ อือฮึเหลือกี่คนสิบสามคน อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ โอเคโอเคโอเค โอเค เย้ <laughs> วันก่อนมีคนแกล้งผม วันก่อนมีคนแกล้ง <laughs> no no บอกเลยมีคนมาไหมเฮ้ยเพื่อนมาช่วยกันขวางหน่อยเอ้ย เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ เกือบไปแล้ว <laughs> ยืนไม่ได้ โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ มันปีนยากเนี่ยโอ้ตรงนี้ไม่มีบันไดตรงนี้มีบันไดโอเค อืม มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว หยุดเลยโอ้โหได้แป๊บเดียวเอง ทำไมเขาตีแรงจัง อืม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 เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมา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  ขึ้นมาโอ้ โอ้โห ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ ลงไปลงไป <laughs> แกนั่นแหละลงไปเออโอ้โห ไม่ต้องขึ้นกันแล้ววันนี้ไม่ต้องขึ้นกันแล้วหวดกันอยู่ตรงนี้ เออแต่ผ่าน อะไรเนี่ย Bomb Tag ด่านใหม่แต่โหมดเก่า หลบระเบิด ในป่า หลบระเบิดในป่าแต่ผม ผมแอบตรงนี้ดีไหม เหมือนจะแอบได้ ตรงนี้แอบได้ เอ้ยเสียงระเบิดโอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับเขาวิ่งมาแล้วครับ โอ้โหยังวิ่งตามทันอีก เพื่อนหายไปไหนหมด โอ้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  โอเคโอเคอย่าขึ้นไปข้างบนนี้เฮ้ย